สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตรสองนะฮะ ให้ดูสภาพต้นยางพารานะครับผม ที่ทรุดโทรมนะครับ ตอนเย็นๆนะฮะ วันนี้ปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับ ฝนฟ้าไม่มี มาดูสวนยางของอาจารย์ต้นเองนะฮะ เนี่ยนะ สภาพ สภาพไม่มีดีนะฮะ สภาพหาดียาก ไม่มีดีหรือหาดียากอะไรประมาณนี้ อันเดียวกัน โอ้ ดูดิ ลูกน้องใหม่ก็กรีดดีขึ้นนะฮะ ดู กรีดดีขึ้นก็กรีดสองแผลไปเลย แต่กรีดยากนะ เพราะแผลมัน มัน มันบาง ไอ้ที่แผลที่กรีดไปลูกน้องเก่าก็ทำเสละเลย ดูสภาพอย่างเงี้ยถ้าไม่มีตัวช่วยอย่างน้ำหมักสูตรสองนะ ไม่มีทางที่จะกรีดได้หรอกครับ เนื้อไม้ก็จะแห้งเร็วนะฮะ แขวนซะสองเลยดูเลย เห็นต้นไหนออกเยอะลูกน้องอาจารย์ต้น ซัดไปสองเลย แหม แต่ก็เห็นใจเขานะช่วงที่เขามาแรกๆนะครับ สวนนี้มันไม่ออกเลยนะ บอกตรงๆเลยสวนนี้มันไม่มี ไม่มีน้ำยางเลยนะฮะ สวนเนี้ย เนี่ยให้ดูไกลๆก็ได้ ดูสภาพเลย แต่หลังจากพ่นน้ำหมักอาจารย์ต้นไปแล้วนะ เห็นไหม มันจะมีออร่านะฮะ ผิวที่สร้างขึ้นมา มันจะข้างในจะแดงๆนะครับ เห็นไหม กรีดก็ถ้าเป็นสวนอื่นนะ เขาทิ้งไปแล้วฮะ เพราะว่ามันต้องโค่นแล้วล่ะ เพราะว่าตอนที่กรีดแรกๆ ถ้าไม่มีนักกรรมมากรีดช่วยนะ ไม่ออกเลยครับ แต่ก็พยายามให้แกพ่นน้ำหมักให้ผม แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะฮะ ใส่ปุ๋ยเคมีช่วยนะครับ มี เอฟ ซี ถามว่าไม่มีไม่หาตัวแทนจำหน่ายแล้วครับอาจารย์ต้นตัวนี้ยังไม่คิดเลยครับ ถ้าจะซื้อน้ำหมักก็ซื้อที่อาจารย์ต้นคนเดียวก่อนนะฮะ เอาสนุกอย่างนี้ไว้ก่อนนะฮะ ถ้าเป็นระบบธุรกิจขนาดนั้นก็เอาไว้อนาคตไม่รู้เป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็สนุกกับการที่รับโทรศัพท์ เอฟ ซี ที่โทรมาแล้วก็ปรึกษากันนะครับ วันก่อน เอฟ ซี ที่จังหวัดเลยนะฮะ ลูกค้านี่แหละ พ่นน้ำหมักไปหลายครั้งแล้วล่ะ เอ่อ หลายรอบมียาง สี่ร้อย กว่าต้นนะฮะ สี่ร้อย กว่าต้น แต่พ่นต่อเนื่อง เจ็ดแปด ครั้งแรกเนี่ยพ่นอาทิตย์ละครั้งเลยนะครับ เชื่อไหมครับว่าขายได้ สี่ร้อย กว่าต้นเนี่ย ขายได้ สามร้อยแปดสิบ กิโล แต่หกมีดนะฮะ แต่ก็ถือว่าเยอะนะ แล้วใส่ปุ๋ยเคมีน้อยมาก ที่ถามไม่แน่ใจว่ากระสอบสองกระสอบอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ก็ต้องใส่นะฮะ ผมก็เน้นย้ำว่ามันควรจะใส่อาหารทางดินคือปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยคอกด้วยนะครับ เนี่ยฮะ เอฟ ซี จากจังหวัดเลยนะฮะ เมื่อเช้าเนี่ย เมื่อก่อนหน้านี้สักหน่อยโทรมาเล่นกัน โทรมาปรึกษานั่นแหละ นะ โทรมาถาม ดีใจมั้ง ถามว่าปีที่แล้วว่าได้ใส่ใส่ได้ได้กี่หกมีดได้กี่กิโลก็บอกไม่ถึงสามร้อยโลสักที แล้วยางหน้าตายก็คืนมาหลายสิบต้นแล้วนะ หมายถึงว่ากลับมากรีดได้นะ คืนแบบกลับมากรีดได้ด้วยนะครับ ดูสภาพต้นยางดีครับ ดูต้นนี้ ต้นนี้จริงๆไม่น่าจะกรีดนะ <laughs> เอาให้ เอฟ ซี ดูต้นนี้แล้วกัน ดูดูสนุกไปนะฮะ ที่มาไลฟ์สดเนี่ยเพราะว่า YouTube เขา เขาไม่ให้อาจารย์ ลง ลงไอ้ ลงวิดีโอนะฮะ ให้ได้แต่ไลฟ์สดนะฮะ มันก็เลยจำเป็นต้องมาไลฟ์แบบนี้แหละฮะ จำเป็นอะจำเป็นมาก เพราะลงวิดีโอไม่ได้นะฮะ ก็จะมาไลฟ์เฉพาะช่วงวันหยุดนะฮะ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย เนี่ย ช่วงประมาณนี้แหละฮะ เพราะลงวิดีโอไม่ได้ มันก็ ไม่สามารถมาดูที่สวนได้ นะครับ เนี่ยสภาพอย่างนี้ยังมีน้ำยางได้นะฮะ เอาให้ดูต้นนี้แล้วกัน มันน้ำยางมาจากไหน เนี่ย ต้นนี้น้ำยางมาจากไหนฮะ ขนาดขนาดนี้นะมันยังมีน้ำยางนะนับภาษาอะไรยางที่สมบูรณ์ใช่ไหมฮะ ยางที่สมบูรณ์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ รับประกันเลยว่า จะออกเยอะมาก ต้องพ่นนะฮะ ย้ำต้องพ่นอย่างน้อยสามครั้งขึ้นไปนะฮะ เนี่ยให้ดูจอกด้วยดูให้ดูถ้วย แล้วต้องพ่นอย่างน้อยสามครั้งนะ จริงๆสองครั้งมันก็เริ่มรู้สึกดีแล้ว อาจารย์แต่อาจารย์เนี่ยการันตีว่าสักสามครั้งถึงจะรู้สึกว้าว พ่นไปผสมน้ำสามฝานะฮะ ต่อน้ำหนึ่งถังถังสิบแปดลิตรยี่สิบลิตรพ่นพ่นแผลกรีดตัวนี้นะ พ่นแผลกรีดแล้วก็ลำต้นนะ พ่นให้ทั่วเลย สังเกตว่าข้างในเนื้อมันจะแดงฮะเขาจะสร้างเนื้อได้ไวมาก มาดูต้นนี้ ดูดินักกรรมเขากรีดเท่กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับท่านที่ดูอยู่ขอบพระคุณมากนะครับ เนี่ย ซื้อไปใช้นะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ขวดหนึ่งลิตรเท่านั้นนะฮะ มันไม่ได้แพงอะไรเลยนะฮะ เทียบกับเงินที่จะได้รับกลับมานะฮะ ถ้ายางท่านสมบูรณ์ดีอยู่แล้ว มันก็ยิ่งออกมากยิ่งขึ้นนะครับผม เนี่ยยางสภาพเนี้ย ขอให้มีเนื้อกรีดเถอะครับ ขอให้มีเนื้อกรีดสักหน่อย นะฮะ มีที่กรีดสักหน่อย รับรอง เดี๋ยวมันจะกลั่นกรองออกมาเป็นน้ำยางให้เราเองฮะ แต่ที่สำคัญนะ ตอนนี้มันยังมีความชื้นอยู่ ถ้าใครยังไม่ใส่ปุ๋ยทางดินนะ ปุ๋ยเคมีนะฮะ ซื้อมาใส่นะครับ สูตรตัว หน้าและก็ตัวหลังสูงนะครับ ดูสภาพต้นยาง ตัวกลางน้อยๆก็ได้นะครับ หรือถ้าจะไม่เอาปุ๋ยสูตรผสมเองก็ได้นะครับ จะเน้นย้ำเสมอว่า ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะฮะ สี่กระสอบ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ สี่กระสอบนะครับ แล้วก็ศูนย์ศูนย์หกสิบกระสอบหนึ่งนะฮะ ศูนย์ศูนย์กระสอบ ศูนย์ศูนย์หกสิบกระสอบหนึ่งแล้วก็สิบแปดสี่สิบหกศูนย์ ครึ่งกระสอบนะฮะ สี่หนึ่งแล้วก็ครึ่งนะฮะ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์มีประโยชน์ยังไงนะฮะท่านที่เข้ามารับชมใหม่ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์มีไนโตรเจนน้อยก็จริงนะฮะ แต่เขามีกำมะถันนะฮะ กำมะถันยี่สิบสามหรือถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่ยี่ห้อนะฮะ หลายๆคนที่จะบอกเป็นว่าปุ๋ยเกลืออะไรเงี้ยอาจารย์ต้นไม่เรียกปุ๋ยเกลือหรอกเดี๋ยวด้อยเหมือนด้อยค่าจริงๆมันมี สรรพคุณมโหฬารมหาศาลนะฮะ มันมีกำมะถันซึ่งเป็นส่วนประกอบของโปรตีนโปรตีนนะฮะอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยถึง ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่ยี่ห้อนะฮะ ซื้อมาใส่เถอะครับผม เนี่ยดูดิ สภาพนี้ มันเป็นไปได้ยังไงครับมันมันมันจะมีน้ำยางนะฮะ เนี่ย ถ้ายางท่าน ถ้ายาง เอฟ ซี ทั้งหลายนะฮะ มีความสมบูรณ์อยู่แล้วอาจารย์รับประกันเลยนะครับว่า ยางท่านจะออกมาแบบ เกินความคาดหมายนะขอให้พ่นได้สัก สามสี่ ครั้งนะฮะ ขึ้นไปนะฮะ แต่ถ้ายิ่งร่วมกับปุ๋ยเคมีด้วย ยิ่งได้เยอะนะฮะ อาจารย์รับประกันเลยฮะปุ๋ย ปุ๋ยเคมีมันก็เปรียบเหมือนอาหารหลักของคนข้าวปลาอาหารนะฮะปุ๋ยเคมีปุ๋ยคอกนะฮะอาหารหลัก น้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้นเปรียบเสมือนวิตามินนะฮะนมเปรี้ยวนะฮะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับคนนะครับ ให้เดินดูชมความทรุดโทรมของ ต้นนะฮะ ดูนะฮะ โอ้ผมนมเหนื่อยนายกับสภาพยางผมนะ ดูไอ้ต้นนี้ดิ จริงๆมันไม่ควรจะกรีดด้วยซ้ำต้นนี้ดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูใกล้ ดู <laughs> กรีดไปแล้ว แต่ผมก็บอกนักกรรมนะว่าไม่บางต้นก็ไม่ต้องกรีดก็ได้ดูดิเนื้อไม้เนื้อไม้ข้างในจะผุแล้ว แต่โอเคมันสมบูรณ์นะฮะดูใบอ่ะอีกต้นต้นต้นข้างๆเนี่ยใบเหี่ยนหมดแล้วสงสัยไม่กรีด ต้องดูใบด้วยนะฮะ ไม่ใช่ดูใบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะดูใบของ ของต้นยางนะฮะเนี่ยกรีดเอาอะไรจริงๆแล้วเนี่ยมันมันโชว์ให้เห็นถึงว่า ถ้ายางท่านสมบูรณ์นะฮะ ดูเนื้อเขาไม่มีชาเลยนะครับเนี่ยไอ้ที่กรีดไปเนี่ย แดงเลยนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย จริงๆต้นนี้มันต้องพักอะฮะจะไปจิ้มหาเรื่อยนะกำอะ เดี๋ยว มันต้องพักแหละจริงๆมันหมดมันมีน้ำให้เฉยๆ เนี่ยต้นนี้ก็พักเนี่ยจิ้มตรงไหนมันก็มีแหละครับแต่ว่ามันก็ควรจะพักบ้างนะฮะ ไม่จะมันมัน มันยางที่จะโค่นแล้วครับยางผมอะ ดูดิอย่างต้นเนี้ย ดูดิ แกะไปมันก็จะกลัวไอ้นั่นนะสกอร์เปียนนะแมงป่องนะผมเคยโดนครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งนะชีวิตเนี่ย เนี่ยดู ดูนี่ครับ ดูน้ำยางเนี่ย ถ้วยหนึ่งจุดห้าลิตรนั่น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  แตกร้าวไปหมดเลยนะนี่ เอาน้ำยางมาจากไหน มันก็มีน้ำยางให้นะฮะ ดูนะฮะ ดูดิ <laughs> ผมจะให้ดูนะ มันสวนที่จะต้องทิ้งแล้วครับสวนนกรรมเนี่ยผมก็ขอบคุณแกอุตส่าห์มากรีดให้เพราะกรีดลงมีดครั้งแรกเนี่ย มันไม่มีน้ำยางเลยครับลงมีดครั้งแรกไม่มีน้ำยาง ผมจะบอกเลยเลยมันไม่มีน้ำยางเลยลงมีดครั้งแรกก็ หลังจากก็ดูแลรักษาช่วยกันไปพ่นน้ำหมักกันไปมันก็เริ่มมีมานะฮะแล้วก็ใส่ปุ๋ยทางดินช่วยด้วยนะครับเนี่ย นี่กรีดสองพยักเลยดูนกรรม ก็ก็ยังกรีดสวยกว่าคนเดิมอยู่นะฮะ แกก็ต้นไหนออกเยอะแกก็จะกรีดสองไปเลยจัดไปเลยไหนๆก็โซมแล้วอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะฮะ ขอให้ฉีดน้ำหมักผมได้สักสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะจริงๆได้อาทิตย์เดียวจะดีแต่ไม่ถึงแล้วครับ ขนาดให้ใช้ฟรีนะลูกน้องเราเองนะ ยังฉีดแค่สองอาทิตย์ ถ้าได้นะบางทีสามอาทิตย์ครั้งนะ ถ้าได้ฉีดอาทิตย์ละครั้งนะอย่าง เอฟ ซี ที่โทรมาเมื่อเช้านี่นะ โอ้โห ถ้าได้อย่างนั้นนะผมว่า ยางผมจะออกเยอะกว่านี้อีกเลย ดูดิครับ ดู ดูสภาพดิดูดิมันเห็นมันออก แล้วกำก็ปาดออกมาเลยนะปาดปาดเลยนะ เนื้อยางก็จะแข็งมากเลยนะบอกให้ ดูขอบถ้วยดิ เนี่ย มันไม่เหี่ยวย่นนะ โอ้ ยาง ยางแบบ มันหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะครับดูต้นนี้หนักมากเลยดูต้น ผมจะแกะให้ดูนะเป็นสวนอื่นเขาโค่นขายไม้แล้ว นะผมไลฟ์สดเลยนะไลฟ์สดคือการไม่ได้ตัดต่อนะครับ เวลานี้เลย วันเสาร์ที่ยี่สิบแปดเนี่ยบ่ายไหนไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวผมแกะออกมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยสภาพอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยต้นนี้หนักมากจะมีฮะครึ่งถ้วยนะฮะ เนี่ย เนี่ยดูดิ มันเจาะตรงไหนหาไม่ได้แล้วเนี่ยมีน้ำยางจากเปลือกที่มันสร้างใหม่บางๆนะฮะ แต่ละต้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ เนี่ย สภาพ ดูนะครับ เอฟ ซี ครับ เนี่ย เนี่ยครับ นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นประโยชน์มากเลยนะครับผมเนี่ย ดูสภาพดิครับ โอ้ แต่ละต้นสภาพไม่เป็นสภาพนะฮะดู นี่แหละครับ เนี่ย สร้างเปลือกใหม่ทุกต้นเลยนะครับผม เนี่ยนะครับ สิบสองนาทีแล้วต่อไปก็จะ ลา เอฟ ซี ด้วยต้นใหญ่และพี่เบิ้มกันพี่เบิ้มแต่ว่าหน้าตายนะก่อนหน้านี้เนี่ย ตอนนี้ก็มีมาแล้วนะ เนี่ยยางต้นใหญ่ๆเนี่ยผมชอบนะถ้ามันมาแล้วมาเยอะนะสักหน่อยเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยดูดิ ผมแกะให้ดูแล้วแต่ก็กลัวแมงป่องนะ แต่ก็จะแกะให้ดูนะครับเนี่ย น้ำยางมาจากไหนครับ ด้วย หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผม เอาจบการบรรยายของคลิปนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับลูกค้าครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับอาจารย์ต้นนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ